ความรู้ที่จะศึกษามีอยู่สามส่วน คือความรู้วิชาการ ความรู้ปฏิบัติการ และความคิดอ่านตามเหตุผลความเป็นจริง ซึ่งแต่ละคนควรเรียนรู้ให้ครบ เพื่อสามารถนำไปใช้ประกอบกิจการงาน และแก้ปัญหาทั้งปวงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พระราชดำรัสวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำมีอาชีพและเป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าเก้า หมู่ แปด ถนนรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ตำบลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ มีพื้นที่ แปดสิบหก ไร่ หกสิบเจ็ด ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เดิมชื่อ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการแห่งที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับนามพระราชทาน เปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ ปรัชญาวิทยาลัย ทักษะดี มีความรู้ คู่คุณธรรมสร้างสรรค์สังคม เอกลักษณ์ สถานศึกษาตามรอยพระยุคลบาท อัตลักษณ์เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ มุ่งมั่นสู่อาชีพ คุณธรรมอัตลักษณ์พอเพียง มีวินัย ใจอาสา ภายใต้การบริหารงานโดย นายชกรเกียรติสิทธิจันทร์ ผู้อำนวยการ นายวรวัฒน์วงศ์สุธา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสาวอมรัตน์กองยอด รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสุริวรรณจันตมะ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ จัดการเรียนการสอนประเภทวิชาอุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม จำนวน สอง หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน สิบสอง สาขาวิชา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน สิบสอง สาขาวิชา ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น แปดสิบแปด คน มีนักเรียนนักศึกษาจำนวน หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน สี่ร้อยสี่สิบห้า คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ จะยังคงมุ่งมั่น พัฒนาการจัดการ อาชีวศึกษาเรียนดีมีความสุขอย่างไม่หยุดยั้ง ให้สอดคล้องกับนโยบายที่ว่าจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
มือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา